ในที่สุดพวกเราก็คิดค้นวิธีนี้ได้สักทีนะ หลังจากที่คิดค้นมานานหลายปี นั่นนะเดรอมานานมากเลย <laughs>
ใช่แล้ว แล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่โถส้วม จะไม่ใช่โถ ไม่ใช่โถอะไรของนาย นายพูดบ้าอะไรของพวกนายอะแล้วแล้วเพื่อนฉันอยู่ที่ไหน ปล่อยเพื่อนฉัน กลับมาหาฉันเดี๋ยวนี้นะ เพื่อนจ๋านายอยู่ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะทำไมรู้สึกเออเออเออ
นั่นไงมันกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว เดี๋ยวเองไม่นานนายจะกลายเป็นแบบเพื่อนนาย
ไม่
อะไรกันฟะ โอ้ยหัวหน้าทำไมเครื่องมันรวนล่ะครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
นี่ทำไมนายทำกับฉันแบบนี้เออฉันไม่อยากจะอยู่ในรถถังโถส้วม นายนายช่วยปลดปล่อยฉันทีนะให้ฉันเป็นมนุษย์เหมือนพวกนายได้ไหมอะเพื่อนเอ้ยมันขยับลำบากชะมัด ทำไมนายถึงได้ตัวประหลาดแบบนี้ล่ะ เห็นแล้วน่าสมเพชชะมัด อย่ามาว่าฉันนะ เฮ้ยเฮ้ยนี่นายทำอะไรกับฉันน่ะ
สมน้ำหน้า
เฮ้ยนี่นายทำบ้าอะไรกับฉันนะ